นีโน่ เมธานีใจแทบขาดขอทำหน้าที่เพื่อนสนิท โอวรุฒชี้แจงกำหนดการฌาปนกิจคุณแม่อรพินวรธรรมเป็นครั้งสุดท้าย เรียกได้ว่าเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ วงการบันเทิงไทยก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะกับพ่อแรม วรธรรมดาราอาวุโสค่ะ พ่อของอดีตพระเอกดังนะคะ ในอดีตค่ะ โอ วรวุฒิวรธรรมที่จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับนะคะ หลังจากที่โรคหัวใจกำเริบค่ะ และได้เสียชีวิตลงที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ในวัย แปดสิบสี่ ปี และล่าสุดค่ะ นีโน่ เมธานีนั้นก็ได้ขอประกาศนะคะ ช็อกวงการเลยล่ะค่ะ หลังจากที่แม่ปุ๊อรพินวรธรรมแม่บังเกิดเกล้าของอดีตพระเอกผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ เสียชีวิตลงแล้วที่โรงพยาบาลลานนาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยหนุ่มนีโน่นะคะได้โพสต์ระบุความอาลัยค่ะว่า แม่ปุ๊อรพินวรธรรมได้จากพวกเราไปอีกคนแล้ว ขอให้แม่ไปสู่สุคติภพนะครับ และโดยก่อนหน้านี้ค่ะ แม่ปุ๊นะคะก็มีอาการป่วยด้วยโรคประจำตัวค่ะ อาทิเบาหวานความดัน กระทั่งประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะ แม่ปุ๊ก็ได้ประสบเหตุลื่นล้มระหว่างเดินไปเข้าห้องน้ำภายในบ้านพักค่ะ คนใกล้ชิดนะคะจึงพาไปส่งโรงพยาบาล รักษาตัวกระทั่งอาการดีขึ้น แม้จะอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แต่สามารถถอดเครื่องช่วยหายใจได้ กระทั่งวันก่อนก็สามารถพูดคุยกับคนดูแลได้ค่ะ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ หนุ่มนีโน่นั้นก็เพิ่งเดินทางไปเยี่ยมมาแล้วค่ะ เมื่อไม่นานก่อนจะมาทราบข่าวว่าแม่ปุ๊อรพินได้จากไปค่ะ ทั้งนี้นะคะ ครอบครัววรธรรมก็ได้เผชิญกับความสูญเสียตลอด สาม ปีที่ผ่านมาเลยละค่ะ ตั้งแต่โอวรุฒที่ได้จากไปเมื่อ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต่อมาคุณพ่อแรมจากไปเมื่อ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และล่าสุดค่ะ คุณแม่ปุ๊อรพินที่ได้จากไปนะคะ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ อีกทั้งงานนี้นะคะ นีโน่ใจแทบขาดเลยล่ะค่ะ ขอทำหน้าที่เพื่อนสนิทโอวรุฒชี้แจงกำหนดการฌาปนกิจคุณแม่อรพินเป็นครั้งสุดท้าย โดยนีโน่นะคะก็ได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า งานคุณแม่พี่โอครับ ซึ่งเป็นภาพกำหนดการฌาปนกิจศพนะคะ คุณแม่อรพิน ณ วัดศรีเอี่ยม แขวงบางนา เขตบางนากรุงเทพมหานคร ศาลาเจ็ด โดยวันอังคารที่ เจ็ด กรกฎาคมค่ะ เวลา สิบหก นาฬิกาก็รดน้ำศพ เวลา สิบแปด นาฬิกาสวดอภิธรรมศพ แล้ววันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม เวลา สิบ นาฬิกาสวดพระพุทธมนต์ สิบเอ็ด นาฬิกาถวายภัตตาหารเพล สิบหก นาฬิกาประชุมเพลิงนั่นเองแหละค่ะ วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ นะคะ ก็เป็นการสวดพระอภิธรรมนั่นเองละค่ะ และจะฌาปนกิจศพประชุมเพลิงนะคะ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ ทางเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยละค่ะ